สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่กันที่ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เราจะมาชมสวนป้าเรียมนะครับ เป็นฤดูการกินทุเรียนนะครับ หลงหลินลับแลนะครับ
โอ๊ยไปไหนนะเด็กเด็กอะ
โอ้โห นี่นะชื่อป้ายร้านนะฮะ สวนป้าเรียมนะฮะ มีเบอร์โทรด้วย เดี๋ยวไปอยู่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายใน สวนนะฮะ เขามีซุ้มให้นั่งเล่นด้วยนะ ก็ <laughs> ตรงนี้มีที่ที่ให้นั่งนะ ร่มรื่นครับ เย็นดี เขามีหมอก อะไรไอน้ำอ่ะ เอาไอน้ำมาพ่นนะครับ ทำให้เราเข้ามาข้างในแล้ว อากาศเย็นนะฮะ ไม่ร้อนนะ จากที่ว่าข้างนอกนะร้อนวะเข้ามาในสวนแล้ว เย็นเลย ตรงนี้มีร้านกาแฟนะ อันนี้เมนู มีพวกเป็นกาแฟชานะฮะ พวกน้ำโกโก้นมสดนะครับ น้ำ โซดา พวกบลูเบอร์รี่โซดานะครับ อันนี้รูป หน้าตาเมนู
พอแล้วยายกี่ขวด
เอาไป หนูจะเล่น
เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศเพิ่มเติมนะ เขาไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะเขามีเยอะเลย
ตะมุตะมิ
อุ้ยเรามาดูต้นทุเรียนนะฮะนี่
นะลูกไม่จับ
มีทุเรียนน้อยด้วย ลูกเล็กๆนะฮะ
เล็กมานี่แล้ว
โอ้โหอย่างเร็ว
เขาบอกว่าอย่า อย่าจับ <laughs> ดูได้แต่ห้ามจับ
ไม่ทันแล้วค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรนี่
ไม่ใช่จะขึ้น
นี่เป็นพันธุ์หมอนทอง
ขี่ม้าไปเลย
ลูกเล็กๆนะ
มันยังไม่โต
เออ
มันจะเฉามือซะก่อน
ไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนนะฮะ เขาก็เป็น อะไรอะสวนป้าเรียนธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะฮะ ที่อยู่ตามนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะมา
เราจะทำ challenge ห้ามตก
มีเป็นทางเดินนะฮะ
ทุกคนเราจะทำ challenge กันห้ามตก โอเค เอาโฟ โอเค โฟอะไรนะ
สวนของเขาก็
นะโอนันเหรอ
ก็กว้างนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่
ชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ หัวสูงโบนัส
ก็ใครที่ร้อนๆนะครับหนีร้อนมานั่งเล่นตรงนี้ เย็นสบายครับ confirm เลย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย
ไปทางไหนดีอ่ะ
โอ้มีเป็นห้องประชุมปะ แนน น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะฮะ เป็นห้องประชุมสัมมนาประมาณนี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะครับ โอ้ โอ้ยข้างล่างเขาเป็นคลองน้ำนะฮะ เป็นคลองธรรมชาตินะฮะ
อุ้ย
ดูดูสิ โอ้ ไหน โอ้โห ก็ใครพาเด็กๆมาก็ดูเด็กๆนิดนึง
มีมด
อ๋อ
มีมดธรรมชาติอยู่แล้ว
นี่นะเป็นคลองน้ำทำฝายไว้ด้วย มีกั้นฝายไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฝ่ายนั่นหรือวีเวอร์
นี่
มด
คลองเผื่อสูบน้ำไปใช้ช่วงหน้าแล้งนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมผลไม้กันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นก่อนไปดูผลไม้เรามาดูตะกร้าหวายก่อนนะฮะ อันนี้น่าจะทำจากหวายนะฮะ แต่ตัวนี้ทำจากไม้ไผ่ ด้านจับเป็นหวาย ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้เขามีมังคุดด้วย อันนี้ป้ายหลงหลินหมอนทองต่างกันอย่างไรโอ้
เขาเก็บตอนเย็นเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้หลินโลตะเฮอก้อนอะ
อืมป้าอยู่นี่
เดี๋ยวมาดูราคาทุราคาทุเรียนนะฮะ อืม หลงลับแลกิโลละสามร้อยห้าสิบหลินสี่ร้อยห้าสิบหมอนร้อยเจ็ดสิบ
สามสิบสาม
อ๋อ นี่มาจากสวนเลย อัน อันนี้อะไรนะ
อย่างละลูกไหมพ่อ
อันนี้อะไรนะ หลง หลินเหรอ
หลินรีบ
อ๋อ หลิน อันนี้หลินลับแล อันนี้หลงเหรอ
ๆหลงจากกลม
หลงกลมๆเล็กๆป้อมๆเหรอ อันนี้ก็หลงทั้งหลงทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
ว่าเฮาขาว
อันนี้เราขอชิมทุเรียนอะไรหลงลับแล
ๆฮะ
อ่ะ
เออ นี่หลงนี่ไง
เอาชิมดู
เออแต่มันเตอะมันฮอน
เนี่ยเขาเขา
เราได้เหมาของเขาแล้วนะ
เขาจะทิ่มหัวเขาก็เลยตัดผมเก่าแท่ง
อู้เป็นไงบ้าง
เขาจะโสดแล้ว
นิ่มไหม
หอม
เออเขาโสด
อร่อยไหม
หวาน
หวานเหรอ
อืมหอม
ชิมหน่อย ชิมหน่อย จากกองนี้นะ สีประมาณนี้เมื่อกี้เอาไป
โอ้
หืม
หวานอ่ะ ไหนดูเม็ด นิดเดียวเอง ทุเรียนหลิน
แล้วก็บอกนะที่ว่าต่อไปบางทีเป็นไอ้น้องนี่มาส่ง
เดี๋ยวซื้อชิมกันนะฮะ สักลูกหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้นุ่มมากเลย
เขาขนาดน้องเขาไปอะเขาแหวนบ้านอย่างเดียวแล้วเซ็ตที่เขาโบกกลับมาแต่คนขับ
มานั่งไหม เฮ้ยใครจะนั่งไหม
ไปแวะซื้อข้าวเหนียวไอ้นะไปอากาศแต่น้องขับไป
นี่ซุกเหรอ
เออ
อะเขาก็เดินวนมา
นี่สุก
เอาป้านี่ลองเอาหน่วยซุกไปดู
ติคนขับอะ น้องก็ล็อกประตูเลย
ป้าลดเถอะ
เออ นี่ก็น่าจะได้มั้ง
อ่ะนี่ซุก
จากของ
เออ
แกะเลย ลูก
พร้อมทาน
ไปสามลูกสองจุดสี่กิโลนะ
อืม
ลูกหนึ่งไม่ถึงกิโลเนาะ
ไม่ถึงหลินมันเบามันเบา
ลูกมันประมาณ แปดขีดแปดสามยี่สิบสี่
อืม
ประมาณนี้เฉลี่ย
ไม่ขอ
แกะงาง
เอาเนื้อ
แกะเอาเนื้อเหรอ แกะงางไปค่ะน้อย
แกะแกะไปเลย
ก็มันแกะง่ายเนาะง่ายกว่าทุเรียนในนั้นอีกหมอนทองเนาะ หรือเป็นบางลูก
ป้าเรียนรับสมัครคน
เออเอา
เสื้อแดงไว้นี่เลย
อ๋อผ่ากลางเลย
เอา เอาลองไปจิ้มป้าหลีนะอ่ะอันแรกจิ้มก่อนไป ราคานี่ไม่มีขายท้องตลาด
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
เมื่อกี้เรากินหลงอันนี้หลิน
ติน
อ่ะ
เพราะมันไม่มีเม็ดเนาะ
ทีนี้
มันแบนหมดเลย นี่นะ
แต่มีทุกอันนะทุกภู มีเม็ดมั่งเป็นมะพูแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีเลย
อืม
อืม
มันหอมหวานเนาะ
มันอร่อยกว่าหลง
เอออร่อยกว่าหลง
เนื้อมันจะละเอียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาขายออนไลน์ด้วยไหม
ขาย
ออนไลน์ค่ะ
เออ
จะส่งทั่วไทยค่ะ
เออน้าเอาน้ำบัตรมือน้องแดงเขายุงเทพ
อืม นี่นะฮะ นามบัตรสวนป้าเรียนนะฮะ ตามนี้เลย ไม่ผิดหวัง
อ่ะถ่ายรูปหลินให้เขาดูมันติดสวน
อืม อืม นี่ฮะสามลูกแกะออกมาแล้ว มันอร่อยอ่ะ ราคาณวันที่ยี่สิบแปด นี่นะราคาทุเรียนณวันที่ยี่สิบแปด ตอนนี้เราก็ได้ทุเรียนแล้วนะครับ เป็น หลินลับแลนะฮะ อร่อยนะครับ นี่ หน้าร้าน ไม่ใช่หน้าร้านหน้าบ้านครับ มีรถมาจอดเข้าออกตลอดนะครับเป็นธุรกิจชุมชนที่ดีมากเลย โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้หรือใครสนใจซื้อทุเรียนนะครับก็ตามที่ ได้ถ่ายรูปไว้เนาะอยู่ในคลิปแหละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ